สวัสดีครับผม เนื่องจากบรรยากาศมันร้อนนะครับพี่น้อง มันฮ้อนหลาย ร้อนมากครับผม ผมก็เลยถ่ายไม่ค่อย คลิปไม่ได้จะได้เยอะนะครับผมเพราะมันร้อนแล้วเครื่องมันก็แฮงก์นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมให้กำลังใจนะครับผม แต่ก็พยายามถ่ายให้ได้เต็มที่แล้วครับผม ตอนนี้อากาศมันก็ร้อนสุดๆแล้วครับผม เพราะว่ามันช่วงหน้าร้อนนะครับผม โอ้โห ดูครับผม เนี่ย คูโบต้านะครับผม KX91-3 super series นะครับผมตัวนี้ครับ ซีรีส์ X นะครับ นี่ไปแล้วคันนี้ก็ไปแล้วครับ โอ้คันนี้ไปแล้ว โอ้โห เป็นไงแล้ว ฝุ่นมากมาย อ๋อนี่เขาทำเป็นทุ่งเดียวเหรอ คลิปอาจจะให้ดูไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับผมอาจจะถ่ายเป็นสั้นๆสั้นๆนะครับผมให้ดูระยะสั้นๆเพราะว่า นี่ อันนี้วิ่ง2 คันนะครับผม อันนี้งานถมที่ล่องสวนยางนะครับผม 40-50 เที่ยวนะครับผม โอ้โหฝุ่นตลบเลยครับ ลมก็แรงด้วยครับผมวันนี้ลมแรงมากเลยครับ โอ้โหยอเอ้ยร้อนตายเลย ฝุ่นครับฝุ่น จะโดนตัดไหมครับจะโดนตัดไหมครับโอ้โห ร้อนมากร้อนมาก ลุยกับฝุ่นครับ จะพามาให้มาดูกับฝุ่นครับฝุ่นมากครับ นี่ครับ ทำงาน อาจจะช้ากว่า โคมสุนะครับผมโอ้โหแต่จิ๋วเจ๋วมากครับเอา ใช้ บุกี้ดันรถเองเลยครับโอ้โห เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ จัดการสิ่งกีดขวางได้ครับ โอ้โห โอ้ย โอ้โห ฝุ่น โอเคนะครับผม เครื่องร้อนแล้วครับ เครื่องร้อนแล้ว เดี๋ยวชมคลิปต่อไป <laughs> ครับ สวัสดีครับผม โอ้